ค่ะส่วนความคืบหน้ากรณีหนุ่มคลั่งยานะคะไปแทงหมวดอีทที่เข้าไประงับเหตุจนเสียชีวิตเนี่ยล่าสุดตำรวจนำตัวไปฝากขังแล้วนะคะเจ้าตัวก็สารภาพค่ะว่าก่อนลงมือเสพยาบ้าไปสองเม็ดค่ะโดยตำรวจนะคะได้ควบคุมตัวทางนายอานุเดชหรือเดชอายุ สี่สิบเก้า ปี ผู้ต้องหาที่ใช้มีดแทงร้อยตำรวจโทอิสราวุธโกพลรัตน์หรือหมวดอีทอายุ ห้าสิบหก ปี รองสารวัตรปราบปรามสภ.ธาตุพนมเสียชีวิตขณะเข้าไปเกลี้ยกล่อมให้วางอาวุธหลังจากคลุ้มคลั่งแล้วก็ทำร้ายคนในบ้านในพื้นที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะช่วงสายเมื่อวานตำรวจนำตัวไปขออำนาจศาลจังหวัดนครพนมฝากขังผัดแรกผู้สื่อข่าวก็พยายามจะถามนายเดชอะทำไปทำไมมันเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่าเขาทำไปเพราะขาดสติค่ะเพราะก่อนเกิดเหตุเสพยาบ้าไปสองเม็ดก็เลยคลุ้มคลั่งลองไปฟังจากปากนายเดชผู้ต้องหาค่ะ
พี่เดชยอมรับว่าเสพยาไหมครับพี่ เสพเหรอครับเสพกี่เม็ดพี่ สองเม็ดเหรอครับ ก็เลยคุ้มข้างใช่ไหมพี่ตอนนั้น เลยเลยคุ้มข้างใช่ไหมพี่เสพสองเม็ด
ตำรวจให้ข้อมูลค่ะว่าช่วงที่คุมตัวในห้องขังเนี่ยเจ้าตัวยังมีอาการคลุ้มคลั่งนะคะต้องให้หมอมาฉีดยาระงับอาการเขาก็พูดสั้นๆแค่ว่าฝากขอโทษครับทำผิดครับซึ่งญาตินายเดชเองก็ยืนยันว่าจะไม่มีการยื่นขอประกันตัวนะคะเพราะนายเดชถือเป็นภัยสังคมและมีประวัติก่อเหตุอยู่บ่อยครั้งเคยคลั่งทำร้ายร่างกายพี่สาวกับพ่อแท้ๆมาแล้วก็เลยโดนข้อหาพยายามฆ่าถูกศาลสั่งจำคุกหนึ่งปีเจ็ดเดือนพอพ้นโทษออกมาต้นปีที่ผ่านมาก็กลับมาเหมือนเดิมเสพยาบ้าแล้วล่าสุดก็มาก่อเหตุสลดกับทางหมวดอีทเพิ่มเติมเนี่ยแหละค่ะ